ห้วงมิติว่างเปล่า ครั้งที่แล้วที่กัวจือเหยียนและหลู่เสี่ยวออกไปกับหยางไค่ เขาได้รับการบรรลุลำดับกลับมา ข้าอยากจะไปกับเขาบ้างจัง รองผู้อาวุโสสูงสุด หากประมุขไม่อยู่ที่แห่งนี้จะอยู่ในการดูแลของพวกท่านใช่หรือไม่ หากว่ามีเรื่องใดต้องการให้ช่วย อย่าลืมข้าเฉินเทียนเฟยผู้นี้นะ ช่วยเหลือได้เสมอ เจ้าไม่ต้องห่วง ข้าได้อธิบายสิ่งต่างๆให้กับนางอย่างชัดเจนแล้ว ตอนนี้ข้ามีหน้าที่แค่ดูแลน้ำเต้าเหล่านี้ น้ำเต้า น้ำเต้าหายไปไหน แบบนี้นายท่านฆ่าข้าแน่ ย่านดารา แดนจิ้งหง ทำไมจู่ๆมันก็มืด ข้าก็ไม่รู้ ไปกวาดซื้อมาให้หมด ขอรับ ชิ้นใดบ้างที่เป็นสมบัติลำดับที่สี่ มีมากมายเป็นร้อยสิ่ง หลายร้อยเล่ม หากต้องการโอสถเปิดสวรรค์หนึ่งแสนห้าหมื่นเม็ด หากซื้อเยอะข้าจะลดให้เป็นพิเศษ พุ่งพรวดมาไม่ถามราคากันเลยเหรอ เอาทั้งหมด คิดราคาดีๆให้ด้วยล่ะ ข้าเอาสมบัติลำดับที่สามทั้งหมด ได้ เป็นคนรวยทำอะไรก็ดูได้ดั่งใจไปเสียหมด นายท่าน ข้าขอลาสักสองสามวันได้หรือไม่ ลางั้นหรือ ลาทำไมกันล่ะ ท่านจำสตรีน้อยตอนนั้นได้หรือไม่ จำได้ เจ้ากล่าวว่าเจ้าส่งนางมาเป็นศิษย์อยู่ที่แดนจิ้งหงนี่ด้วยใช่ไหม ในแดนจิ้งหงที่แห่งนั้นเรียกว่าแคว้นเสียหง ที่แห่งนั้นมิได้ยิ่งใหญ่ แต่เพราะข้ามีความสนิทสนมกับกู้จือฉินผู้อาวุโสแคว้นเสียหง จึงมอบนางให้เขาเป็นผู้สอนสั่ง นายท่าน ข้าอยากจะใช้โอกาสนี้ในการนำพาให้นางมาอยู่เคียงข้างเพื่อสอนสั่งนางด้วยตัวเอง ข้าต้องขออนุญาตจากท่าน ไปเถอะ แล้วก็นำโอสถเปิดสวรรค์หลายแสนเม็ดนี้ไปให้เป็นของกำนัลแก่แคว้นเสียหงที่ดูแลสตรีน้อยของเจ้า ไม่ว่าอย่างไรบิดาเช่นเจ้าเป็นคนของแดนมิติว่างเปล่า บุตรีของเจ้าจะไปเป็นคนของที่แห่งอื่นได้อย่างไร ขอบคุณสำหรับความกรุณาขอรับ ข้าจะรีบพานางมาโดยเร็ว นายท่าน เราควรรอให้เขากลับมา หรือว่าจะไปยังย่านดาราอื่นเพื่อหาซื้อทรัพยากรเพิ่มโดยทันที ไม่เป็นไร เรารอเขาดีกว่า ไม่ต้องรีบ ไปหาพักหาผ่อนสักสองสามวันก็ได้ เจ็ดวันต่อมา โรงเตี๊ยม นี่ ๆ เจ้าเคยได้ยินเรื่องนี้ไหม ที่ว่าอวิ๋นซิงฮวาแห่งแคว้นเสียหงที่ได้เก็บตัวฝึกฝนนับสิบปี จนตอนนี้บรรลุเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่สี่ ช่างน่าอิจฉา แต่ข้าได้ยินมาว่ารากฐานของอวิ๋นซิงฮวานั้นดีมาก และเขามีคุณสมบัติมากพอที่จะบรรลุเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่สี่โดยตรง แต่เนื่องจากการแทรกแซงของตำหนักจิ้งหง ทำให้นางต้องบรรลุเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่สาม นอกจากนั้นข้ายังได้ยินมาว่าตำหนักจิ้วหงนั้นไม่มีเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่ห้าเลยสักกะคนเดียว หากว่าอวิ๋นซิงฮวาบรรลุเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่สี่ตั้งแต่ตอนนั้นล่ะก็ ใครในตำหนักจิ้วหงจะสามารถหยุดเขาได้ เกรงว่าตำหนักจิ่วหงอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นแคว้นเสียหงแทน ช่างเป็นคนที่น่าสงสารยิ่งนัก อวิ๋นซิงฮวาการถูกบังคับขู่เข็ญนั้น นางจะไม่สามารถบรรลุสู่ลำดับที่หกได้ เหมือนกับข้าที่อาจจะตกเป็นเป้าหมายของเจ็ดสิบสองแดนเนรมิตสำราญและสามสิบหกห้วงสรวงสวรรค์ หากการมีอยู่ของข้าไปถึงหูของพวกเขา ไม่รู้ว่าพวกเขาจะเคลื่อนไหวเช่นไร ข้าต้องรีบบรรลุเขตแดนเปิดสวรรค์ให้เร็วที่สุด สำหรับนายท่านในตอนนี้ไม่มีอะไรต้องห่วง แต่พอกล่าวถึงเรื่องนี้แล้ว กัวจือเหยียนยังไม่ติดต่อกลับมาหาพวกเราเลย เราไปตามหาเขากันดีไหมเจ้าคะ นั่นสิ แคว้นเสียหงก็อยู่ในแดนจิ่วหง แต่เขาไม่ติดต่อกลับมาเลย ต้องไปดูหน่อย เถ้าแก่ เก็บเงิน แต่ตอนนี้อวิ๋นซิงฮวาบรรลุสู่ลำดับที่สี่แล้ว ไม่รู้ว่าตำหนักจิ่วหงนั้นจะมีความคิดเช่นไรต่อเขา จะปล่อยผ่านหรือปราบปราม แต่แล้วมันจะไปเกี่ยวข้องอะไรกับข้า ดื่มดีกว่า เหนือเทือกเขาวิญญาณไร้นาม เจ้าจะฆ่าข้าก็ได้ แต่ห้ามฆ่าบุตรีของข้า คงไม่ได้ เพราะนี่คือคำสั่งของผู้อาวุโส มัวอืดอาดยืดยาดอะไร หากเขาหนีไปได้ เจ้าจะต้องเป็นผู้รับทัณฑ์แทนพวกเขา จงหลับฝันไปชั่วนิรันดร์เสียเถอะ พวกชั่วช้า เจ้าเป็นใคร กล้าดียังไงมาทำร้ายคนของแดนมิติว่างเปล่าของข้า ข้าจะสั่งสอนให้มันรู้จักคำว่าตาย อย่าไปกลัว เขาเป็นแค่เขตแดนจักรพรรดิเทวะ ไปช่วยผู้อาวุโสกู หวัดดี ตายซะเถอะ อ้า ไฟอาทิตย์อีกาทองคำ เป็นอีแค่เขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่สามไร้ประโยชน์ เจ้า เจ้า เจ้าอยากรู้ใช่ไหมว่าข้าเป็นใคร ข้าก็คือคนที่เจ้าไม่ควรที่จะมายุ่งด้วย แม่ทัพกัว เจ้าเป็นใคร เมียวเอ๋อ อย่าหยาบคาย นี่คือนายท่านที่ข้ากล่าวให้เจ้าฟังก่อนหน้านี้ นายท่านได้โปรดช่วยเหลือท่านพ่อของข้าด้วย ไม่ต้องห่วง พวกเจ้าทั้งสองไปกับข้าก่อน ข้ามาที่นี่เพื่อช่วยเหลือพ่อของเจ้า เขาจะไม่เป็นอะไร เรือดอกบัวผลิบาน เจ้ากล่าวว่าคนที่หักหลังพวกเจ้าก็คือกู่จือฉินแห่งแคว้นเสียหงงั้นรึ เขาเป็นอาจารย์ของเจ้าไม่ใช่เหรอ เขาจะฆ่าท่านพ่อ หากนายท่านไม่เข้ามา ป่านนี้ท่านพ่อคง เกิดอะไรขึ้น ท่านพ่อได้มอบสมบัติต้นกำเนิดธาตุลำดับที่สี่ให้แก่ข้าสองธาตุเพื่อควบแน่นกับประทับต้นกำเนิด หลังจากที่กู่จือฉินรู้เรื่องนี้ เขาได้แย่งชิงมันไป และบังคับให้ข้าควบแน่นต้นกำเนิดธาตุลำดับที่สอง เขาต้องการให้ข้าบรรลุเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่สอง กู่จือฉินนั้นเป็นเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่สาม และทรัพยากรลำดับที่สี่นั้นไม่ได้มีประโยชน์กับเขา แล้วเขาจะทำมันไปทำไม ข้าคิดว่าเขาอาจจะต้องการใช้มันแทนที่ของต้นกำเนิดธาตุของตนเอง เพราะหากสะสมพลังต้นกำเนิดธาตุจากสิ่งนั้นจะสามารถช่วยเสริมสร้างประทับต้นกำเนิดและบรรลุลำดับได้ พี่สาวท่านนี้กล่าวถูกต้อง หลังจากที่กู่จือฉินแย่งชิงสิ่งนั้นไปจากข้า เขาได้นำไปมอบมันให้กับวิ่นซิงฮวา ประมุขแคว้นเสียหง เจ้าหัวขโมยหน้าไม่อาย กล้าทำเรื่องชั่วช้าเช่นนี้ได้อย่างไร ข้าไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ จนกระทั่งท่านพ่อมาถึงที่แคว้นเสียหง ไม่กี่วันก่อนข้าได้เล่าเรื่องราวทุกอย่างแก่เขา หลังจากนั้นเราได้ใช้ประโยชน์ในคืนนั้นเพื่อหลบหนีออกมาจากแคว้นเสียหง จากนั้นกู่จือฉินก็ได้นำคนมาไล่ล่าพวกเราจนมาเจอกับพวกท่าน นายท่านมีแผนจะทำเช่นไรต่อไป แคว้นเสียหง เฮ้อเฮ้อกล้ามาแตะต้องคนของข้า ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมจริงๆ พวกเราจะไปยังแคว้นเสียหง ข้าจะไปเพื่อขอความยุติธรรมกับอินชิงฮวา ขอข้าดูหน่อยเถอะว่าเจ้าจะมีสามหัวหกแขนหรือกินหัวใจหมีน้ำดีเสือดาว วงเล็บ สามหัวหกแขนแปลว่าเก่งกาจเหนือมนุษย์ กินหัวใจหมีน้ำดีเสือดาวแปลว่าใจกล้าบ้าบิ่น ขอรับ แคว้นเสียหง ห้องโถง วิ่นชิงฮวา ประมุขแคว้นเสียหง ผู้อาวุโสกูตายแล้ว เป็นไปได้อย่างไร หรือเป็นเพราะว่าเขาไล่ตามสหายของเดชีชาติไป เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร เรื่องที่ผู้อาวุโสกูตายมันเป็นเพราะข้า ข้านั้นละอายใจยิ่งนัก นายท่านหมายความว่าอย่างไร ในตอนที่ข้าเก็บตัวฝึกฝนนั้น ข้าพบว่ามีต้นกำเนิดธาตุลำดับที่สองหายไป ข้าจึงส่งสารไปยังผู้อาวุโสกู ทันใดนั้นเขาได้ส่งมอบต้นกำเนิดธาตุลำดับที่สี่มาถึงสองชิ้นให้กับข้า นั่นทำให้ข้าสามารถบรรลุลำดับได้สำเร็จ เป็นไปได้ไหมว่าเกี่ยวข้องกับต้นกำเนิดธาตุลำดับที่สี่ทั้งสองชิ้นนั่น ถูกต้อง ต้นกำเนิดธาตุลำดับที่สี่นั้นไม่ใช่ของผู้อาวุโสกู้ แต่แท้จริงแล้วมันเป็นของกัวเมียว ผู้อาวุโสกู้ได้รับมาจากกัวเมียว และเป็นการได้รับมาโดยกัวเมียวไม่ได้เต็มใจ หลังจากที่กัวจือเหยียนหนีไปกับกัวเมียวบุตรีของเขา ผู้อาวุโสกูกลัวว่าเขาจะเข้าใจผิดและต้องการอธิบายสิ่งนั้นแต่มันก็เกิดเกิดอะไรขึ้น มีคนโจมตีออกมากับข้าเพื่อไปเจอกับพวกศัตรู นี่มันสมบัติที่มีเพียงกองกำลังระดับสองเท่านั้นที่จะสามารถครอบครองได้ ต้องมีภูมิหลังที่แข็งแกร่งถึงจะสามารถครอบครองมันได้ ดอกบัวยักษ์นั่นมันอะไร พลังของมันสามารถโจมตีค่ายกลโดยตรง ช่างไม่เป็นธรรม อย่าคิดว่าเจ้าจะสามารถทำลายม่านป้องกันแคว้นเสียหงของข้าได้ ประมุข อ้อ เป็นผู้ใดกันโปรดหยุดลงและกล่าวสิ่งที่ต้องการ อ้อ เสี่ยวกัวเมียว นี่สำหรับความเป็นธรรมของเจ้า หากว่าเจ้าคิดว่ามันยังไม่พอ นายท่านจะทำให้แคว้นสวะนี่ราบเป็นหน้ากลอง ขอบคุณนายท่าน ขอบคุณพี่เย่ว์เหอ ตอนนี้ข้าและท่านพ่อปลอดภัยแล้ว ข้าไม่มีอะไรต้องสะสางกับพวกเขาอีก เสียงนั่น กัวเมียว ข้าวินซิงหวา ประมุขแคว้นเสียหง คารวะผู้อาวุโส ขอข้าทราบชื่อแซ่ของท่านได้หรือไม่ จำเป็นด้วยงั้นเหรอ เขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่หกงั้นเหรอ นางเป็นเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่หก ลำดับที่หกนั้นน่ากลัวยิ่ง และนางยังเรียกเขตแดนจักรพรรดิเทวะข้างๆว่านายท่าน นางน่าจะเป็นผู้ติดตามของคนผู้นั้น เรือดอกบัวยักษ์เขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่หก เราไปสร้างเรื่องให้กับกองกำลังเหล่านี้ได้อย่างไร เหนือแคว้นเสียหง ข้าวินซิงฮวา ผู้อาวุโสแคว้นเสียหง ข้าควรเรียกพวกท่านว่าอะไร นายท่านของข้าคือเจ้าแห่งห้วงมิติ ผู้ปกครองแดนมิติว่างเปล่า ข้านั้นยังด้อยประสบการณ์และไม่รู้จักโลกภายนอกมากมายนัก ข้าไม่ทราบว่าเหตุใดท่านถึงต้องการเข้ามาเพื่อจู่โจมแคว้นเสียหงของข้า เจ้าแน่ใจเหรอว่าไม่ทราบ นายท่าน บางทีเรื่องนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับกูจือฉินขอรับ ผู้อาวุโสกูงั้นหรือ ให้ตายสิ เขานี่จะทำสิ่งใด ทำไมไม่ปรึกษาข้าเลย เก่งเก่ง แสดงได้ดี แต่มันดูโง่ไปหน่อย นายท่านเข้าใจผิดแล้ว ข้านั้นไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องนั้นจริงๆ หากข้ารู้ เจ้าคิดว่าข้าควรที่จะมีเหตุผลกับคนเช่นเจ้างั้นหรือ แม่ทัพกัวจือเหยียนและกัวเมียวบุตรีของเขา คือคนของแดนมิติว่างเปล่าของข้า เจ้าคิดว่าข้าจะยอมให้คนของข้าถูกรังแกงั้นหรือ มาถึงขนาดนี้แล้วคงหยุดไว้ไม่ได้ นายท่านข้ากล่าวเรื่องจริง โปรดหยุดเถอะขอรับ แคว้นเสียหงของเรายินดีที่จะชดเชยสิ่งที่ท่านได้สูญเสียไปได้โปรดเมตตาด้วย ใครสนใจการชดเชยของเจ้า ข้ามาในวันนี้เพื่อจะประกาศให้ประจักษ์แก่จักรวาลสามพันโลกแห่งนี้ ว่าอย่าได้คิดกล้ามาดูถูกแดนมิติว่างเปล่าของข้า ม่านป้องกันกระจอกนี่ข้าจะทำลายมันทิ้งซะ เจ้าจะทำอะไร กล่าวมาว่าเจ้าต้องการที่จะตายอย่างไร นายท่านโปรดยกโทษให้ข้าด้วย แม่ทัพกัว อาการบาดเจ็บของเจ้ายังไม่หายดี ทำไมถึงไม่ไปพักฟื้นรักษาตัว ขอบคุณสำหรับความห่วงใยของนายท่าน ข้านั้นไม่ได้มีสิ่งใด แต่บุตรของข้ามีบางสิ่งที่อยากจะกล่าวกับท่าน ตอนนี้แคว้นเสียหงถูกโจมตีอย่างหนัก และคนกระทำผิดก็ตายไปแล้ว ข้าขอร้องนายท่าน โปรดอยู่เถอะเจ้าค่ะด้วยความเมตตา เจ้าแน่ใจงั้นหรือ วิ่นชิงชานเป็นถึงประมุขแห่งแคว้นเสียหง รับรู้ถึงการกระทำของกูจือฉิง และยังทำเสแสร้งไม่รู้หน้ารู้หลัง เจ้าคนเจ้าเล่ห์เช่นนี้ เจ้าต้องการที่จะให้ข้าเมตตางั้นหรือ แน่นอนว่าข้าไม่อยากที่จะยอมรับมัน แต่ข้าไม่ต้องการให้สถานที่ที่ข้าเติบโตมาต้องนองไปด้วยโลหิตเช่นนี้ ข้าไม่อยากเห็นที่นี่ถูกทำลาย แม่ทัพกัว เจ้ามีความคิดเห็นเช่นไร ข้าต้องการแค่ให้นางกลับมาอยู่กับข้าก็เพียงพอ ไม่มีสิ่งใดที่ต้องการอีก ในเมื่อพวกเจ้าทั้งสองไร้ซึ่งความอาฆาต ข้าก็จะไว้ชีวิตเขา รอดแล้ว เห็นหรือไม่ว่าศิษย์ของพวกเจ้านั้นมีจิตใจที่บริสุทธิ์เช่นไร แม้ว่าจะหลุดพ้นโทษประหาร แต่อย่าคิดว่าจะสามารถหลุดพ้นความผิดได้ กรีดโลหิตของเจ้าสลักนามและลมหายใจเอาไว้ ผู้อาวุโสกล่าวอะไรข้าก็จะทำให้ ในอนาคตหากนายท่านมีคำสั่งใด ข้าต้องแลกด้วยกายหรือชีวิตบุกน้ำลุยไฟ ข้าก็จะไม่ลังเลที่จะทำมัน ผู้รู้จักเข้าใจสถานการณ์ เป็นผู้มีปัญญา เจ้าทำได้ดี นายท่านต้องการเอาเอาของของข้าไหมขอรับ ข้าไม่เอาเฟ้ย เก็บเอาไว้เองเลย ขอบคุณนายท่าน ข้าละอายใจยิ่งนัก อย่างไรก็ตามข้ามีภารกิจที่จะมอบหมายให้เจ้า ได้โปรดกล่าวขอรับ เอาแผนที่จักรวาลของเจ้ามา ข้าได้ประทับตำแหน่งของเขตแดนมิติว่างเปล่าเอาไว้ให้เจ้าแล้ว เจ้าจงคัดคนของแคว้นเสียหงมาพันคน ไปยังแดนมิติว่างเปล่าของข้า ให้พวกเขาไปพบลูเซีย และบอกว่าข้าเป็นคนส่งพวกเจ้าไปเอง ขอรับ แต่ข้าสงสัยว่าหลังจากที่พบลูเซียแล้ว ข้าควรทำอย่างไร ข้าต้องการให้เจ้านำคนพันคนไปสร้างและจัดการย่านดาราที่แดนมิติว่างเปล่า นายท่านต้องการให้ข้าจัดการย่านดารางั้นหรือ นี่ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นคนที่ท่านเชื่อใจที่สุดรับหน้าที่นี้ไม่ใช่หรือ เจ้าเชื่อใจไม่ได้งั้นหรือ หรือว่าอะไร มิกล้าขอรับ เพียงนายท่านสั่งไม่ว่าจะต้องเดินตะลุยลาวาไฟ ข้าก็จะไม่ปฏิเสธ แต่ว่าเรื่องนี้มันนั้นสำคัญยิ่งนัก จะพล่ามอะไรนักหนา เจ้าคิดว่าแดนมิติว่างเปล่าของข้าไร้ผู้คนงั้นรึ หากเจ้าไม่คิดเช่นนั้นแล้วเจ้าคิดว่าข้าให้เจ้าเป็นผู้จัดการย่านดาราหรือไม่ เข้าใจแล้วขอรับ ท่านสามารถมั่นใจได้เลย ข้าจะจัดการดูแลย่านดาราอย่างมีระเบียบไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่ ทำให้ได้สมพรปาก หากเจ้าทำดี ข้าก็จะให้รางวัลตอบแทนกับเจ้าอย่างเหมาะสม รับนี่ไป เมื่อถึงแดนมิติว่างเปล่าแล้ว มอบมันให้กับหลู่เสีย ที่เหลือนางจะจัดการให้เจ้าเอง ข้าจะให้เวลากับเจ้าในการจัดการสิ่งต่างๆกับแคว้นเสียหง ข้ามีเรื่องสำคัญอื่นต้องจัดการ ข้าหวังว่าจะได้เห็นผลลัพธ์ของเจ้าเมื่อกลับไปถึงแดนมิติว่างเปล่าแล้ว เดินทางปลอดภัยขอรับ เดินทางปลอดภัยขอรับ
สิ่งต่างๆคาดการณ์ได้ยากยิ่งนัก โชคดีที่ยังไม่ตายในวันนี้ หากรู้ว่าเขาจะขอให้ข้าไปช่วยจัดการดูแลย่านดารา ข้าคงจะไม่คิดหาเรื่องเจ็บตัวมันเสียตั้งแต่แรก
เอาละเด็กๆ อนาคตที่สดใสกำลังรอพวกเราอยู่ อย่าได้รอช้า